นะครับนะมี9หมู่บ้าน วันนี้ต้องใส่มาหมดทั้ง9หมู่บ้านเลย นะครับแล้วก็มีพี่น้องต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็คนไทยเหมือนกันเนาะ
สาธุ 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 ยังไม่ต้องเข้ามานะครับยังไม่ต้องลุมเข้ามานะครับไม่ต้องลุมเข้ามานะครับ ใจเย็นนะครับ
ร้านเพชรนครสวรรค์นะครับ ครับครอบครัวตามนั้นครับ พ่อผมกลับก่อนนะผมไป
นี่มานี่มา ไปเดินไปใกล้ๆไปเอาเลย ไปพ่ออยากกินน้ำมนต์ อยากกินน้ำมนต์
หยิบเลยหยิบเลย
กินน้ำมนต์ไป
อันนี้ ต่ำกว่าเหรียญเขาเรียกอะไรนะโหลเหรอ
อยากกินองุ่น
ชิมนะชิมครับชิม ถวายเสร็จแล้วยกขึ้นไปไว้ข้างบนด้วยครับแล้วลง
ได้เข้ามาแล้วโต๊ะจีน40โต๊ะ ที่ถวายพระคุณเจ้า
พ่อน้ำมันตุ้มกลับไปด้วยพ่อกินยัง
กุญแจรถ อะไรนะ
รบกวนใส่หน้ากากด้วยนะคะ
อยู่นี่
ไม่ได้เลย
หายแล้วเขามาส่งเลย ครับก็ขอบคุณนะครับนะขอบคุณนะครับนะร้านน้ำโมแกะสลักนะครับนะถวายโต๊ะจีน40โต๊ะครับวันนี้40โต๊ะ นะครับถวายพระคุณเจ้า40โต๊ะพวกเราก็ขอโอกาสเป็นลูกศิษย์ครับอนุโมทนาบุญกับร้านน้ำโมแกะสลักด้วยนะครับ กอไก่งองู2939นครสวรรค์นะครับขยับรถนิดนะครับ ที่ไรตาเฮ้ยแกตั้งงานกับวงเมนแล้วว่าดังไม่ถึงหน้าวัดหรอก มันไม่ได้ยินนะต้องให้ลุงไหนประกาศข้างบนละ อ่ะเคลียร์ครับเคลียร์ครับลูกศิษย์ลูกหาครับ ลูกศิษย์ลูกหาพระเทศมาช่วยเคลียร์พื้นที่หน่อยอย่าว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้แล้วผมใช้เลยท่านผู้ใหญ่พรเทพหาผู้ช่วยมาเคลียร์หน่อยแล้ว เดี๋ยวร้านน้ำมนต์จะถวายกฐินต่อเพราะว่าเดี๋ยวหลวงปู่จะเพลีย นะครับเดี๋ยวหลวงปู่เพลียเดี๋ยวขอใช้ที่หลังเนาะที่หลัง เดี๋ยวหลวงปู่จะเพลีย เดี๋ยวเอา
ขออนุญาตใส่แมสด้วยนะ ไม่ใส่หน้ากากไม่เข้านะคะ
ตอนนี้แขกผู้มีเกียรติที่มาจากกรุงเทพก็นะครับนะต้องขอบคุณ
ขอแมสด้วยค่ะขอแมสด้วย เพราะว่ามันติดเชื้อที่ปอดค่ะตอนนี้ ขออนุญาตใส่แมส
เข้ามาใส่แมส
ใส่หน้ากากทุกคนนะคะ
ใครที่เข้ามาใกล้ชิดหลวงปู่ขอความร่วมมือใส่แมสด้วยนะครับใส่แมสก่อน
เดี๋ยวคุณครับ ขอหยอก เราถวายของมือกับแล้วอาจารย์เป็นก่อน
ใช่ใช่ใช่
ครับเดี๋ยวเราถวายพร้อมกันเลยทางของคุณ ธงชัยคุณวัฒนีแล้วก็คุณนโมเดี๋ยวกล่าวคำถวายทีเดียวใส่แมสนะครับใส่แมสใครที่เข้าใกล้หลวงปู่อย่าว่าผมว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย นะครับ ต้องเชื่อหมอเชื่อพยาบาลนะครับเชื่อหมอเชื่อพยาบาล รักหลวงปู่ต้องใส่ไม่เป่าแล้วครับตรงนี้ไม่เป่าแล้วไม่เป่าแล้วครับไม่ให้หลวงปู่เป่าแล้ว นะครับขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือ ครับไม่เป่าแล้วครับใครที่จะมาเป่ามาอะไรไม่รับจะให้ปู่ทำหน้าที่ ของกิจสงฆ์ก่อนครับทำกิจสงฆ์ก่อน ผู้เสียงกระดูกนิดไม่ว่ากันนะครับแต่ ครับนิมนต์พระคุณเจ้าครับทุกรูปนะครับนะ ของวัดไอ้ด้วนนะครับนะลงรับกฐินในเวลานี้ครับเพราะว่าหลวงปู่จะพักผ่อนนะครับตามที่คุณหมอได้บอกไว้ เราจะไม่13 นาฬิกาครับเราจะเวลานี้เลยนะครับ ปิดแมสด้วยนะครับเข้าใกล้หลวงปู่ปิดแมสด้วย ครับกราบรัตนานิมนต์พระสงฆ์นะครับของวัดไอ้ด้วนนะครับของวัดไอ้ด้วน นะครับวัดไอ้ด้วนนะครับทุกรูปครับนะลงสู่อาคารเดิมนะครับหลวงปู่บอกให้ถวายเวลานี้เลยเพราะว่าต้องฟังคุณหมอนะครับต้องฟังคุณหมอเดี๋ยวตรงนี้ขอให้คุณ
เข้าแล้วนะครับไม่เข้าแล้วนะครับ
เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนครับแค่นี้ไม่เข้ามาแล้วครับไม่เข้ามาแล้วครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลหน่อยช่วยดูแล
ประธาน
เจ้าภาพดันออกก่อนดันออกก่อนอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับนะ หลวงปู่เหนื่อยตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้ร้อนละ
เริ่มร้อนแล้วครับเนี่ยคนเมืองเริ่มร้อนแล้ว
เนี่ยคุณหมอตามมาแล้วพยาบาลมาดูแลใกล้ชิดแล้วหลวงปู่เราอ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวกล่าวคำถวายแล้วค่อยมา
กล่าวคำถวายแล้วค่อยมาถวาย
ถวายเงินก่อนได้
ไปกล่าวคำถวายก่อนครับ ค่อยถวาย
ถ้ายังรับไม่ได้
ยังรับไม่ได้
แต่ถ้าจะถวายเงินได้
ถวายทีเดียวพร้อมกัน
เอาไว้ไปถวายพร้อมกันครับเนาะ ยัง ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้แล้วครับไม่ได้แล้วครับ
นั่งเก้าอี้ดีกว่านั่งเก้าอี้เลยครับตอนนี้ขอให้ท่านอยู่อย่างเดียว นะครับนั่งเก้าอี้เลยครับ
เชิญนั่งเก้าอี้เลยนะครับ
เอาไม่นั่งลมไม่เข้าอ่ะ
เกี่ยวไปไหนนะ เอา ให้เรียบร้อยเลย
เอาโยม กระเถิบถอยหลังออกไปก่อน กระเถิบถอยหลังออกไปก่อนที่มีผ้าใบนั่งที่เก้าอี้ เดี๋ยวรอพระคุณเจ้าสักแป๊บนึงนะโยมนะ อันนี้น่าจะเป็นดาราเจ้าของค่ายเพลงเนาะ สมัยก่อนเป็นเด็กฟังอยู่นะ สำหรับโยมที่มีผ้าไตรโยม ใส่แมส ไม่ ผ่านแล้วครับไม่เป่าหัวไม่เสกไม่จาม ถ้าไม่เป่านะโยมอยู่ได้หลายปี แต่ถ้าโยมไม่เป่าเขาเลยไม่อยากให้เป่าหมดโยมที่วันนี้แหละ เก็บไปดูนานๆนะโยมเนอะเก็บไปดูนานๆหลวงพ่อเก็บเอาไว้เป็นร่มโพร่มไทรของเรานานๆก็เถิบไปนั่งเก้าอี้ก่อนนะโยมนะที่มีผ้าไตร เดี๋ยวขณะนี้เจ้าภาพไปเอกประธานใหญ่กำลังรับประทานอาหารอยู่ เจ้าหน้าที่พนักงานกรรมการวัด ยกพม่า ลีกด้วยโยม กรรมการอยู่ตรงไหนหมด กรรมการวัดอยู่ตรงไหนหมดโยมเคลียร์พม่าออกด้วย โต๊ะ ชุดพระองค์พระป่าเคลียร์ออกเคลียร์พื้นที่พงเคลียร์ออกให้หมดเลยโยมเคลียร์พื้นที่ให้โล่งเคลียร์พื้นที่ให้ว่าง
กรรมการไปไหนหมด
กรรมการ กรรมการ อายกพม่าส่งไปทางอาหารก่อนโยมเคลียร์พื้นที่ด้วย
ใครว่างยกเลยยกเลย ขันน้ำมนต์บาตรยกออกไปก่อนนะโยมนะตอนนี้หลวงพ่อมานั่งรออยู่แล้ว ลงฉันเพลแล้วอยู่ตรงนี้ทีเดียวไม่ต้องขึ้นไปข้างบนโยมเดี๋ยวลงมาลงไปปวดขาขาบวม เมื่อวานมาจากโรงพยาบาลขาแห้งดีนี่เริ่มบวมอีกแล้ว เริ่มบวมแล้ว เพราะฉะนั้นขอความเห็นใจให้กับหลวงพ่อเลยนะโยมเด้อขอความเห็นใจให้หลวงพ่อด้วย หลวงพ่ออย่า ผ้าไตรยังถวายไม่ได้ ถ้าถวายจะรับผ้าไตรของคนเจ้าภาพใหญ่ไม่ได้เลยนะโยมนะ ใครที่จองผ้าไตรไว้ที่ไม่ได้ใช้เองถือไว้ก่อนโยมเดี๋ยวจะเรียกเป็นชุดๆนะโยมเด้อเพราะไตรมัน800กว่าไตร มันเยอะ ไตรเยอะปัญหาก็เยอะตามเพราะฉะนั้นโยมคอยฟังเสียงประกาศนะโยมนะ ประกาศแล้วอาจจะชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างก็ขออภัยโยมแต่เราต้องทำตามกฎกติกา ทางกรรมการท่านกำหนดเขาไว้ยังไงก็ทำแบบนั้นโยม
ใช่ เดี๋ยวเราจะยกไปเก็บยังไงเนี่ย
เดี๋ยวรอเจ้าภาพ ก็ขณะนี้ก็กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าวัดห้วยด้วนทุกรูปนะครับที่จำพรรษา3 เดือนไตรมาสจะได้มารับกฐินกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิทยากรหลวงพ่อพัดที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์พร้อมกัน กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะครับนุ่งสบงจีวรห่มจองให้เรียบร้อย บางนะครับ ผม ยกผมไปด้วยเอาผมด้วยโยมผม
ตรงนี้ก็ได้นะ เยอะ ดึงได้ มันร้อน เขาฉีดแขนนี่เขาฉีดแขนตามแขนเขาฉีดแขนก็ฉีดหน้า
จะถวายหลวงพ่ออะไรเดียว ไม่ใส่พาน
พอเล่นให้เย็นเลย
เดี๋ยวเราแป๊บนึงโยม วันนี้หลวงพ่อ ให้ความเมตตาญาติโยมทุกคนทุกท่าน อากาศเริ่มร้อนถ้ามีพัดลมเป่ามาสักตัวน่าจะดี
ขอบคุณในความร่วมมือเนาะ มือร่วมมือกันมา
ถวาย
วัดนั่นแหละที่นิมนต์ไว้เดี๋ยวนั่งนิมนต์นั่งเลย
ให้หลวงพ่อ